หุ้นทำเงินอะไรแนะนำวันนี้บ้างคะคุณเอกคะ
อ่ะไปเร็วๆเลยครับ SET Index ยังไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ผมก็ยังคิดว่าตัว SET Index เนี่ยยังอยู่ในลักษณะของการ sideway นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือยังเชื่อว่าไม่ลงอ่ะ เอางี้ดีกว่ายังเชื่อว่าไม่ลง
ค่ะ
ถ้าปัจจัยมีแค่นี้นะครับ แต่กรอบแนวรับมี สอง กรอบก็คือถ้าไม่ใช่ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ก็ หนึ่งสามห้าศูนย์ แต่น้ำหนัก
ค่ะ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เยอะกว่าคือแถวนี้นะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ตัวหนึ่งครับ เร็วๆเลยนะครับก็คือตัวของ
ไหนคะเนี่ย
TRUBB ไทยรับเบอร์นะครับ ถามว่าทำไมฝากไทยรับเบอร์
ค่ะ
มันมันไม่ใช่เหมือนกันซะทีเดียวกับหุ้นเกี่ยวกับถุงมือยางที่เขาฮิตนะครับ
ใช่คือเขาทำต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำแต่ว่าไปเน้นเรื่องของที่นอนยางพารา
ใช่ใช่ เออคือคือมันจะไม่ได้ได้รับผลบวกเหมือนถุงมือยางเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าดูจากกราฟ pure ๆเนี่ยเหมือนกำลังจะ breakout และในภาวะตลาดที่แกว่งตัวแคบ
อืม
ตัวนี้จึงน่าสนใจในเชิงเก็งกำไร
ค่ะ
นะครับ ราคาแถวนี้อยู่ที่ประมาณบาท แปดสิบแปด บาท แปดสิบเก้า น่าสนใจนะครับ ต่ำกว่าบาท แปดสิบห้า cut loss ครับ รอบนี้ถ้าขึ้นประมาณตัวเลข สอง บาทหรือ สอง บาทต้นๆ เชื่อว่าน่าจะ breakout ไม่บ่ายนี้ก็พรุ่งนี้นะ
โอ้โหค่ะดังนั้นเวลาซื้อนี่คือตัวเลขตามกำไรที่คุณเอกว่าไว้นะคะ
เก็งกำไร เก็งกำไรเก็งกำไรครับ